ดีครับผม บี เอ็ม นะครับพบกับช่อง PBM star นะครับผมวันนี้เราพามาที่ร้านส้มตำปูเสื่อกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับรายการ PBM star นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านส้มตำปูเสื่อพิษณุโลกนะครับนี่ น้องอิงมาด้วย เห็นไหม ครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูไหนมากินอะไรกันนะครับเดี๋ยวรอไปชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเมนูของทางร้านนะครับเมนูเยอะมากพอสมควรเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยครับ
อิงเอาอันไหนอีกคะ
เอาอันนี้
อ๋ออิงเอาอันนี้นะ
เอาอันนี้
โอเค เอาอันนี้
อืม และ
อ่ะกินเลยค่ะตักกินเลย
อ่าระหว่างรออาหาร ก็จะมีขนมนะครับเด็กก็ไม่พลาดนะครับ
อ่ะชิมชิมเลย
อิงฟ้าก็ได้จัดการ
โอ้ย
ชิม
ขนมถ้วยไปแล้ว
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อืมอะไร
อร่อยเลยเหรอ
นี่นะครับผมก็เป็นเมนูที่เราสั่งกันมานะครับ ก็เยอะมากกินกันสามคน ครับ อืมเป็นไงน่ากินไหม หน้าตาดีอยู่ ครับผมอันนี้ก็เป็นเมนูที่เราสั่งมานะครับก็จะมีเมี่ยง เมี่ยงปลากรอบนะครับแล้วก็ต้มยำกุ้งแล้วก็อันนี้ น่าทานมากเลยครับเป็นส้มตำนะครับเห็ดทอดนะครับก็คือจะเป็นเห็ดนางฟ้าทอดกรอบนะครับแล้วก็นี่เลยกุ้งแช่น้ำปลานี่ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก มาชิมกุ้งกันก่อนดีกว่า อิงกินกุ้งไหม
นี่ไง
โอ้ no เหรอ ชิมกุ้งแช่น้ำปลากันก่อนนะครับ นี่อันนี้จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับ เปรี้ยวจี๊ดมาก อร่อย คือแบบ อืมเหมาะกับการแก้มเหล้ามาก ที่นี่นะครับก็เป็นสวนอาหาร เป็นสวนอาหารนะครับ เป็นร้านส้มตำปูเสื่อนะครับ เปิดมานานมาก เรากินกันบ่อยมากนะครับ ก็ถ้าใครอยากลองมานะครับ ก็อยู่ที่พิษณุโลกนะครับ ลอง search หากันใน Google นะครับ ว่าส้มตำปูเสื่อพิษณุโลกนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับ เราก็มากินกับคุณแม่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นคุณแม่จำปีนะครับ เป็นผมเองแล้วก็ฟ้านี้ ถ้ายังไงนะครับ ก็ลองชิมได้เลยนะครับผมอ่าครับ ส่วนนี้เป็นเมี่ยงปลากรอบนะครับผมอืมรสชาติก็นะครับ ก็การกินนะครับ ก็จะเหมือนพวกเมี่ยงทั่วไปนะครับ ก็เหมือนเมี่ยงคำนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีถั่วนะครับ อ่า กินเข้าไปเลยครับ อือหือรสชาติคือเหมือนเมี่ยงอะครับ เมี่ยงคำอะครับ จะมีรสชาติหวานนะครับ แล้วก็มีตัวสมุนไพรนะครับ เข้าไปด้วยนะครับ อ่า ครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มตำนะครับ ก็คือเป็นส้มตำเห็ดทอดนั่นเองนะครับ อ่า ราดน้ำส้มตำลงไปเลยครับ อืม นี่นะครับ ส้มตำเห็ดทอดนะครับ ปกติก็จะมีเส้นมะละกอมีอะไรด้วยนะครับ อยู่ที่เราเลือกนะครับว่าจะสั่งเป็นอะไร แต่เราสั่งเห็ดทอดมานะครับ มาลองชิมครับหอมมากเลยนะครับ ทุกคนมันจะมีแบบความกรอบนอกนุ่มในนะครับ หอมมากเลยครับ อ่า จะมีความหอมของเห็ดกับแป้งทอดนะครับ ก็จะมีความเป็นแบบว่าส้มตำไทยนะครับ หวานๆเปรี้ยวๆนะครับ ครับ ทุกคนอย่าขอตัวไปทานกันก่อนนะครับ ถ้าไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงขัดข้องทางเทคนิคก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม